สวัสดีจ้า เดี๋ยวยายเอ็มพาเลาะคือเก่าจ้า มาไฮ่มานาจ้า ยายเอ็มก็ลงอยู่โกนห้องเด้อจ้า มื้อนี้หาแผนใหม่อีกแล้วจ้า สองมื้อแล้วจ้า เมื่อวานก็มาหักหน่อไม้จ้า มื้อนี้ก็จะมาหักหน่อไม้โจดคือกันเด้อจ้า มาลุ้นกับยายจ้า บรรยากาศฝนตกรินจ้า มาส่องหน้าน้ำนาเด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยสิเข้าหาหน่อไม้จ้า เห็ดรังแหล่กอกอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ายายบ่ทันได้ไปหาจ้า เพราะว่ายายยังยากอยู่จ้า สิอันมาหว่านปุ๋ยนาก่อน แล้วก็เลยหาหน่อไม้นำเนาะจ้า เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อจ้า อีกยอดหนึ่งจ้ะ ยอดน้อยเพิ่นจ้ะนี่ เอาบ่ได้ เอาเนาะจ้ะ กอนี้ในยอดหนึ่งจ้า เดี๋ยวมาเอากอนี้นำยาย กอนี้ก็มียอดหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวยายตั้งตาไว้ก่อนจ้ะ กอนี้หลายยอดอยู่จ้ะ มันสิเอาหยางแน่จ้ะ เพราะว่ามันกรีด ยายสิสับด้วยจ้ะนี่ มาจ้ะพี่น้อง ถ่ายทำผู้เดียวก็ยากแน่นอนจ้ะ นี่จ้ะ เอาหน่อไม้ตามเคยจ้า นี่จ้ะพี่น้องนี่ มันจะได้บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ งาม งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตะลุนต่อจ้ะ โอ้ย หมูดึงดิน หมูดึงดินครบยายจ้ะ มันอยู่หน้าจ้ะ บ่ค่อยมีมันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่มายอดหนึ่งกับยายจ้ะนี่ อยู่ข้างน้ำจับเพิ่นจ้ะนี่ เป็นหน่อไม้โจดเด้อจ้ะ มื้อนี้ยายหาหน่อไม้โจดคือเก่าจ้า เสาร์วันอาทิตย์จ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ อีกยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองยอดจ้ะ สามยอดจ้ะพี่น้องนี่ กอนี้ได้สามยอดเนาะจ้ะ วันนี้จ้ะ ข้างล่างอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะ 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 ใส่ตาก่อนจ้ะ หลายเติบเลยจ้ะ ส่องหาเพิ่นเนาะจ้ะ ตามกอจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกับยายเด้อ ยายสิพาไปเอายอดนั่นเด้อจ้ะ หกจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ นี่ก็ยอดหนึ่งจ้า ยอดหนึ่งจ้ะ บ่ได้ก็อย่างแน่แล้วจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะเนี่ย จ้ะ ตัวนี้ได้สามยอดเนาะจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง หาตำห้วยจ้า ต่างคนต่างหา เห็นบ่จ้ะ ฮอยเพิ่น พี่น้องก็หาเก่าคือยายเลยจ้ะ ก็บ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะ นี่ยอดหนึ่งจ้ะ เอาบ่ได้ยายสิสับเอาเด้อจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ยอดหนึ่งจ้ะ นี่ยอด ต้นยอดนี่เพิ่นก็หักเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายจะเอาให้เบิ่ง เห็นบ่จ้ะนี่ อันหนึ่งจ้านี่ กอหน่อไม้ตัวนี้ไฟไหม้นี่นางดินเด้อจ้ะ ยายจะขุดเบิ่ง จะได้บ่จ้ะ นางดินเพิ่นจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่เห็นบ่ ยายสิเอาขวดให้เบิ่ง เพิ่นสิโป่งขึ้นเอายอดหน่อยเดียวเด้อจ้ะ แซ่บจ้ะนะตัวนี้ กินดิบก็ได้จ้ะ หวาน เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ เป็นนางดินเพิ่นจ้ะ มื้อนี้เบิ่งคลิปหาหน่อไม้ก่อนเนาะจ้ะ มื้อหน้าจะเบิ่งคลิปหาเห็ดจ้ะพี่น้อง ยายมีธุระมาหว่านปุ๋ยนำนะ เลยลงหาหน่อไม้จ้ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เนาะจ้ะ ยายหักก่อนจ้ะ ป๊าด ยายมาแล้วเด้อมื้อนี้บาดนี้ ก่อนนี้พอกินเลยจ้ะ โอ้ย เพิ่นก็สูง เพิ่นก็แข็งบ่เอาจ้ะตัวนี้ ตัวนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ มาจ้ะนี่ แต่ว่าหญ้าเพิ่นสิให้ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ หน่อไม้จ้ะ นี่ยายสิหักเอา จักสิเอาเสียมมาสับ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ป๊าด มาจ้ะนี่ นี่จ้ะ ยายจะเอาให้เบิ่ง ป๊าด ยายได้พี่น้อง เด้อๆๆ ก็เต็มตาเลยจ้ะ ยายสิสับเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็เอาสูงเพิ่นก็แก่จ้ะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้เน่า นี่จ้ะ เอาซ้ำเอาได้ละจ้ะ นี่จ้ะ ตัวนั้นมันอยู่ไหนยายก็สิบ่เอา เอาบ่ได้เพิ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จังลา สูบบ่ถืกส่วงเพิ่นบ่เกาะเพิ่นบ่เอาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ล่างอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะนี่ เพิ่นบ่เอา ยายก็หาเก่าทีละพี่น้อง บ่จ้ะนี่ ก็ถืกเกาะเพิ่นบ่เอา มันก็หลายเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้เกิดธรรมชาติจ้ะ นี่จ้ะ เต็มตาแล้วจ้ะ จ้ะ มือ เห็นมือยายบ่จ้ะพี่น้อง ให้ถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ หน่อหนึ่งจ้า หน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่บ่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่หยอดหนึ่งจ้ะ ก้อนนี้ได้สามหยอดจ้ะ จ้ะ บนหมุนหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นสูงหลายจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ยายจะเอาให้เบิ่ง ตัวนี้ยายสิสับเอาเด้อจ้ะนี่ สับบ่ได้ก็หักคือเขาเลยจ้ะพี่น้อง สี่หยอดจ้ะก้อนนี้ เพิ่นขึ้นสูงแฮงจ้ะ ยายก็สิหักเอาแต่โตต่ำมันนะจ้ะ สี่หยอด นี่จ้ะ เดี๋ยวยายสิขึ้นเมือหาตาเลยจ้ะ อยู่เถียงน่ะ นี่จ้า นี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะนี่ พี่น้อง เห็นไหมจ้ะนี่ เห็นไหม ขึ้นสูง ก็บ่สูงแฮงจ้ะ เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง มันจะหยอดหนึ่ง นั่นหนึ่งจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ มา ก้อนนี้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหลายหนึ่งจ้ะ 10 กว่ายอด สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้ะ ยายเอ็มดังไฟสิต้มหน่อไม้เนาะจ้ะ หมานอยู่จ้ะ มื้อนี้ยายก็บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะ มาหาแนวใหม่ให้เบิ่งจ้ะ สองมื้อแล้วจ้ะ หาหน่อไม้โจดอยู่ทุ่งนาจ้ะ อยู่นายายเอ็มจ้ะ นี่เป็นเถียงยายเอ็มเด้อจ้ะพี่น้อง หมานอยู่จ้ะ พอได้กินได้อยากอยู่จ้ะ นี่ยายสิเซาะต้มเนาะจ้ะ มากินกับตำบักหุ่งมื้อแลงจ้ะ นี่ใส่ถุงไว้ก็ดีคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดรังแหล่ก็เริ่มออกแล้วล่ะจ้า แต่ว่ายายบ่ได้เข้าป่าสองมื้อแล้วจ้ะ เพราะว่ายายมีธุระจ้ะ ยายเมี้ยนของให้ลูกแหน่ ลูกกลับกรุงเทพฯจ้ะ บัดนี้ก็ยายก็เลย ฝนตก ยายก็เลยมาสิมาเบิ่งนายายกระแทขาดเนาะจ้ะ มาฮอดก็ฝนบ่ตกปานใดจ้ะ ยายก็เลยไปหาหน่อไม้ขึ้นมาจ้ะ สิมาต้มจ้ะ ดังไฟไว้กวนกุบถีบอยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เอฟซีทุกผู้ทุกคนที่ตามยายเอ็มมาตลอดเด้อจ้ะ คอมเมนต์ดีๆให้ยายเอ็มชื่นใจจ้ะ พอมีกำลังใจเฮ็ดใหม่จ้ะ พี่น้องป้องปายจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละจ้า